ติดน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ ส่งผลเสียอย่างไรบ้าง วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ โดยทั่วไปแล้วช่างจะไม่แนะนำให้ติดน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์นะครับ ซึ่งในระยะยาวนั้นจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ผลเสียของการติดน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์มีดังนี้ครับ ข้อ1ครับส่งผลต่อทางเดินหายใจ เพราะสารประกอบในน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์จะมีพิมเสนเป็นส่วนผสมหลักครับ หากสูดดมเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ และมีอาการข้างเคียงดังนี้ครับ เช่น มีอาการระคายเคืองดวงตา มีอาการคลื่นไส้ หรืออาจถึงขั้นอาเจียนได้ครับ และถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิร้อนเกินไป สารนั้นจะเป็นพิษกับทางร่างกายได้เช่นกันครับ ข้อ2ครับ อาจทำให้แอร์พังง่าย เพราะส่วนประกอบของน้ำหอมปรับอากาศอาจลอยเข้าไปติดที่ตู้แอร์หรือที่เรียกว่าคอยล์เย็น อาจจะทำให้เกิดเมือกและเกิดการอุดตัน หากปล่อยไว้เป็นเวลานาน จะทำให้แอร์เสื่อมสภาพได้ครับ ข้อ3ครับ อาจทำให้ผู้ขับขี่อ่อนเพลียได้ง่าย เพราะส่วนประกอบของน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์จะมาพร้อมสารระเหย หากสูดดมเป็นเวลานาน จะทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย และทำให้ง่วงนอนได้ครับ หากสูดดมเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอาการหลับใน ซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุตามมาได้ครับ ข้อ4ครับ เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง แม้พิมเสนและการบูรจะไม่ใช่สารก่อมะเร็ง แต่ในน้ำหอมมีสารเคมีแปลกปลอมใส่เข้าไปมากมาย หากสูดดมเป็นเวลานาน อาจจะพัฒนาเป็นสารก่อมะเร็งได้ครับ ข้อ5ครับ รถมีกลิ่นเหม็นอับ ถึงจะมีคุณสมบัติช่วยทำให้รถหอม แต่น้ำหอมก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้มีกลิ่นอับชื้นในรถยนต์เช่นเดียวกันครับ เพราะสารเคมีในน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์จะทำปฏิกิริยากับกลิ่นอับในรถยนต์ทำให้กลิ่นตีกัน และทำให้รถเหม็นอับได้ครับ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการนำอาหารขึ้นมาทานบนรถครับ หรือช่างเคแนะนำให้นำถ่านหรือผงกาแฟ วางใส่ภาชนะมาวางดับกลิ่นแทนจะดีกว่าครับ หรือมีอีกวิธีนะครับที่ช่างเคแนะนำให้นำรถไปจอดที่แดด หรือที่ที่มีอากาศโล่งสบายสตาร์ทรถเปิดแอร์ครับ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม AC อากาศร้อนจะถูก blower ดูดเข้าไปผ่านตู้แอร์ฆ่าเชื้อและลดกลิ่นอับได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ